สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำตู้ที่ใช้สำหรับสมาร์ทฟาร์มนะครับ ตัวนี้จะเป็นโรงเรือนแบบปิดนะครับ สามารถควบคุมได้แบบ auto manual จะมีสาม output ด้วยกัน output แรกจะเป็นควบคุมพัดลมนะครับ สองจะเป็นตัวพ่นหมอก และสามจะเป็นควบคุมแอร์คอมเพรสเซอร์ ตอนนี้จะเป็นระบบปิดหมดเลยนะครับ ไม่มีเปิดควบคุมทุกอย่าง ข้างในตู้ ก็จะมีเบรกเกอร์ สำหรับพัดลมแล้วก็ปั๊มนะครับ ใช้กระแสไม่สูงนะประมาณไม่เกิน สาม แอมป์ สี่ แอมป์เราก็เลยใช้เป็นรีเลย์ ส่วนแอร์อาจจะใช้กระแสสูงหน่อยก็เป็น magnetic นะครับ ส่วนระบบ auto ตัวนี้จะใช้เป็นของไดกิโน่นะครับ Arduino IoT ตัวนี้เป็น LoRaWAN นะแต่ว่าของยังไม่มาครับ เว้นไว้ก่อน โอเค เดี๋ยวผมจะมา test แบบ manual ให้ดูก่อน หน้าตู้เรายังไม่ถ่ายระเบิดครับ หน้าตู้จะเป็นไฟ power ไฟ power นะครับ อันนี้เป็นไฟอ่าปั๊ม on ของ fan on ครับพัดลม on อันนี้เป็นปั๊ม on อันนี้เป็นอ่าแอร์แอร์ on แล้วสวิตช์บิดตัวนี้จะเป็นถ้าบิดมาซ้ายสุดจะเป็น auto นะครับ ตรงกลางจะเป็น off ก็คือไม่ทำงานทั้งหมดเลย ขวามือจะเป็น manual ตอนนี้ผมจะมา test manual ให้ดูนะครับ นี่ก็เช่นเดียวกันลองจะเปิดตัวพัดลมนะครับ รีเลย์ตัวนี้ก็จะทำงาน อันนี้จะเป็นปั๊มนะครับ จะ ไปเปิดตัวพ่นหมอก รีเลย์ตัวนี้ทำงาน อันล่าสุดอันที่สามจะเป็นเปิดแอร์ magnetic จะทำงานนะครับ magnetic ก็จะใส่ over ด้วยเพื่อป้องกัน ใช้ไฟเกินไฟกระชากนะครับ เพื่อป้องกันระบบของตู้ของเรา โอเคครับ ประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากครับ